ก่อนอื่นหากคุณต้องการชมวิดีโอที่น่าทึ่งแบบนี้อีก ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปชมหนึ่งใน SUV ที่หรูหราที่สุดบนโลกใบนี้ MercedesMaybach GLS แปดร้อย รถคันนี้ไม่ได้มีไว้แค่เพื่อการเดินทาง แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและความสำเร็จอย่างแท้จริง มานั่งพักให้สบายแล้วไปดูกันว่าอะไรที่ทำให้ SUV เรือธงคันนี้โดดเด่นเป็นพิเศษ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก MercedesMaybach GLS แปดร้อย ผสานความสง่างามเข้ากับความยิ่งใหญ่ได้อย่างลงตัว ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Maybach ที่มีซี่ตั้งชุบโครเมียมขนาดใหญ่ ฝากระโปรงหน้าดูทรงพลังลายเส้นบนตัวรถคมชัดและมีตรา Maybach ที่ช่วยเน้นความพรีเมียมล้ำระดับ ล้อฟอร์จอดีไซน์พิเศษขนาดใหญ่กว่า ยี่สิบสาม นิ้วช่วยให้รถมีบุคลิกที่น่าเกรงขาม เส้นโครเมียมรอบตัวรถตั้งแต่กรอบกระจกไปจนถึงกันชนเพิ่มประกายหรูหราในทุกมุมมองด้านข้างโชว์เส้นตัวถังยาวและเรียบเนียน บอกชัดเจนว่ารถคันนี้สร้างมาเพื่อความสบายสูงสุด ส่วนด้านท้ายไฟท้ายเลดดีไซน์หรูผสานท่อไอเสียคู่ชุบโครเมียม ปิดท้ายด้วยความประณีตในแบบที่หาตัวจับได้ยาก ด้านสมรรถนะ MercedesMaybach GLS แปดร้อย มาพร้อมขุมพลังระดับเรือธงเครื่องยนต์ วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตรทวินเทอร์โบที่ผ่านการปรับแต่งโดย Brabus ให้กำลังสูงสุดราว แปดร้อย แรงม้าอัตราเร่งดุดันจนคุณรู้สึกได้ทันทีที่เหยียบคันเร่ง เกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะทำงานได้อย่างนุ่มนวลผสานกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ที่ช่วยให้รถเกาะถนนมั่นคงแม้ในการขับขี่ที่หนักหน่วง ระบบกันสะเทือนถุงลมที่ปรับจูนแบบเฉพาะของ Maybach ให้ฟีลลิ่งการขับขี่ที่เรียบเนียน ราวกับกำลังลอยอยู่เหนือพื้นถนน ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ได้ประหยัดนัก ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติสำหรับ SUV หรูขนาดใหญ่ที่ใช้เครื่องยนต์ วี แปด โดยทั่วไปจะได้ประมาณ หกถึงแปด กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับการขับขี่และสภาพเส้นทาง แต่เจ้าของรถกลุ่มนี้ไม่ค่อยกังวลตัวเลขตรงนี้ เพราะสิ่งที่พวกเขาต้องการคือประสบการณ์ ความสบายและความหรูหราที่รถคันนี้มอบให้ ในส่วนของรุ่นย่อย GLS แปดร้อย ไม่ได้แบ่งเป็นหลายเกรดเหมือนรถทั่วไป แต่จะมาเป็นแพ็กเกจหรูเพียงชุดเดียว พร้อมตัวเลือกการปรับแต่งมากมาย ผู้ซื้อสามารถเลือกโทนสีภายนอก ลวดลายภายในแบบล้อรวมถึงออปชั่นลายเคฟลาหรือคาร์บอนไฟเบอร์จาก Brabus เพื่อให้รถพิเศษยิ่งขึ้น และเมื่อเข้ามาด้านในนี่คือจุดที่ Maybach GLS แปดร้อย โชว์ความเหนือระดับอย่างแท้จริง ทันทีที่เปิดประตูแบบ Soft Close คุณจะสัมผัสได้ถึงห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกเหมือนเล้าชั้น First Class หนังนาป้าเกรดพรีเมียมหุ้มทุกพื้นผิวเบาะหลังคือพระเอกของรถคันนี้เพราะสามารถเอนนอนได้แบบเครื่องบินชั้นหนึ่ง พร้อมฟังก์ชันอุ่นเบาะระบายอากาศนวดหลังและที่วางขาปรับไฟฟ้าคอนโซลกลางมีแก้วแชมเปญไฟ ambient แอล อี ดี สวยงามหน้าจอคู่สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และระบบเสียง Burmester สาม ดี ระดับ high-end ด้านหน้าใช้หน้าจอดิจิทัลคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วพร้อมระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ที่ควบคุมง่ายด้วยเสียงรองรับระบบนำทางชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C หอลายจุดระบบปรับอากาศแบบ สี่ โซน หลังคาพาโนรามา และเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูงที่ช่วยให้การเดินทางสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับราคา MercedesMaybach GLS แปดร้อย อยู่ในกลุ่ม Ultra Luxury ราคาสามารถสูงกว่า สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และอาจเพิ่มขึ้นอีกมากตามออปชันและชุดแต่งบราบุสนี่ไม่ใช่เพียงรถยนต์แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งรสนิยมและสถานะของผู้เป็นเจ้าของ และนี่คือบทสรุปสุดท้าย MercedesMaybach GLS แปดร้อย คือ SUV ที่สร้างมาเพื่อคนที่ต้องการที่สุดของความหรู ความสบายและสมรรถนะมันไม่ได้เน้นความประหยัดหรือความคุ้มค่า แต่เน้นประสบการณ์เหนือระดับที่หาไม่ได้จากรถคันอื่น หากคุณกำลังมองหา SUV สุดหรูที่รวมทุกความสามารถไว้ครบถ้วน พร้อมภาพลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน GLS แปดร้อย จะตอบโจทย์คุณอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อชมรีวิวรถสุดพิเศษแบบนี้อีกในครั้งต่อไปครับ